การที่มีศีลไม่ด่าใครไม่ลักเล็กขโมยของใครในวันนั้น
ครับ
ก็รอดไป ตรงนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ไปหนึ่งวัน
ครับ
นะพอมาภาวนานั่งภาวนาเดินจงกรม ไม่ด่าคนแล้วเนาะซ้ายย่างเนาะขวาย่างเนาะพุทโธพุทโธทำลังอะไรก็ตาม
ครับ
มันภาวนาภาวนาภาวนาคือท่องภาวนาในใจนะ
ครับ
มันก็ไปเป็นไม่ด่าใคร
ครับ
ไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร มันก็เกิดภาวะของจิตที่สงบ
ครับ
พอจิตสงบขึ้นไปมากๆขึ้นมันเกิดปัญญา
ครับ
ปัญญารู้ว่าตนเองทำอะไรผิด
ครับ
ปัญญารู้ว่าตนควรทำอะไรควรละอะไร
ครับ
ตรงนี้พอรู้จักอย่างนั้นมันก็ระวังไม่ทำผิด
อืม
ไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทมันก็ละการกระทำที่เป็นทุจริต
ครับ
พอแล้วความเป็นทุจริตละได้แล้ว
ครับ
ทิ้งได้แล้วตัดได้แล้วมันก็เข้าสู่ การดำรงชีวิต
ครับ
ที่ปกติ ไม่เบียดเบียนใคร
ครับ
ของใครทั้งสิ้น เขาก็มีปัญญาเกิดขึ้นว่าอ๋อที่ทำที่ผ่านมาทั้งหมด เขาใช้ชีวิตที่ประมาทและเบียดเบียนคนอื่น ในที่สุดพอเขาปฏิบัติต่อเขาเกิดการปัญญา
ครับ
หรือเกิดการรู้ธรรมะมากขึ้นมากขึ้น เขาก็เห็นทางว่าอ๋อฉันสุขใจแล้ว
ครับ
โยมมีความสุขใจ บางครั้งสุขจนได้บรรลุธรรม
ครับ
จนเข้าเป็นอริยบุคคล โสดาบันขึ้น
ครับ
ความหลุดพ้นตัด สังสารวัฏตัดความผูกพันอะไรมากๆละออก
อืม
ไม่ทุกข์ร้อนเหมือนก่อน
ครับ
พอไม่ทุกข์ร้อนเหมือนก่อนคราวนี้ทำไงล่ะ ใจมันก็โล่ง
ครับ
สบาย จะทำอะไรที่ไหนอยู่ใครก็มีความสุขสบาย
ครับ
แล้วเขาก็รู้ว่าโอ้ ฉันก็ไม่ต้องไปสู่นรกอีกแล้ว เห็น ไฟร้อนก็รู้ว่าไฟร้อนไม่เข้าไปใกล้
อืม
เห็นอันตรายก็รู้ว่าอันตรายไม่เข้าไปใกล้
ครับ
นั้นคือผู้เห็นด้วยปัญญาเพราะเห็นชีวิตของตนเองที่ต่อสู้